ก็จริง ๆ มันก็เป็นจังหวะที่มันเสียสมาธินิดหนึ่งอะเนาะช่วงท้ายเกม แต่ว่ามันก็ เอ่อ จะบอกว่าไงดี มันก็โดยรวม แต่ว่าโดยรวมก็พยายามจะ จะยิงประตูเขาให้ได้แล้ว เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้เฉยๆ แต่ว่าทุกคนก็ ก็ทำ ทำดีแล้ว
หญ้าเทียมวันนี้มีผลกับการเล่นของเรามากแค่ไหนครับ
มีแน่นอนครับ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่ามันจังหวะจับบอลจะเล่นจังหวะเดียวก็บอลกว่าจะเด้งมันก็ไม่เหมือนกันแล้ว หรือว่าแบบจังหวะจะเลี้ยงอย่างเงี้ย มันก็ อย่างมันก็ทำให้จังหวะมันดูแบบขัดๆกันเกินอะไรอย่างเงี้ยครับ หลายๆคนก็อาจจะไม่ถนัดด้วย รวมถึงตัวผมด้วยอะไร เราก็เห็นอยู่ว่า คือปกติเราจะเล่นเร็วกว่านี้ แต่ว่ามันก็ทำให้วันนี้มันไม่สามารถทำได้แบบว่าที่แบบที่เราตั้งใจไว้อะไร
ตัวเช็คมีอาการบาดเจ็บอะไรไหมครับวันนี้
จริงๆวันนี้ก็ไม่มีครับ ก็ ก็ ก็ถือว่าทำได้ ได้ดีแล้ว โค้ชก็พยายามถามอยู่ตลอด เพราะว่าเขาก็เป็น เขาก็กังวลว่าเราจะ เอ่อ มีอาการบาดเจ็บอีกไหม เพราะว่าเราก็ห่างเกมไปนาน
มั่นใจว่าจะกลับไปชนะและเข้าชิงที่ไทย
แน่นอนครับ ทุกคนมั่นใจว่า เอ่อ เราจะชนะแน่นอน เพราะว่าทุกคนก็คือเราก็หลัง หลังเกมเมื่อกี้เราก็คุยกันว่ามัน มันเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เราเอาคืนได้อยู่แล้วครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวล ทุกคนมั่นใจครับว่าเราผ่านไปได้แน่ๆ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอ